ชั้นม.4/2 จะมาทำการแสดงเรื่องดาวหมีเล็กและดาวหมีใหญ่เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
Big and Little Bear.
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ เมืองอาเคเดีย มีเจ้าหญิงนามว่าคาลิสโตเป็นธิดาของท้าวไลเคออนผู้ปกครองเมือง นางมีนิสัยชอบเข้าป่าล่าสัตว์เป็นประจำ และก็มีความศรัทธาต่ออาร์เทมิส ซึ่งเป็นเทพีแห่งดวงจันทร์และการล่าสัตว์ อยู่มาวันหนึ่ง นางจึงได้เข้าไปขอเป็นบริวารคอยรับใช้และร่วมล่าสัตว์ไปกับอาร์เทมิสและบริวารตนอื่นๆ
ข้าศรัทธาในตัวท่านยิ่งนัก ข้าขอเป็นบริวารร่วมล่าสัตว์กับท่านได้หรือไม่ อาร์เทมิส
แต่เทพีอาร์เทมิสนั้นเป็นเทพีที่ครองพรหมจรรย์ไม่มีคู่ครอง ดังนั้นผู้ที่จะมาเป็นบริวารของอาร์เทมิสต้องห้ามมีคู่ครองเป็นอันขาดและรวมถึงคาลิสโตด้วย
ได้สิ
แต่ที่นี่นั้นมีกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่งและทุกคนต้องปฏิบัติ
นั่นคือการห้ามมีคู่ครองและนับถือพรหมจรรย์ตลอดชีวิต
เจ้าเฮ็ดได้บ่ เฮ็ดได้ เฮ็ดได้อีหลีติ อีหลีขอสัญญาด้วยเกียรติของลูกเสือ กันเฮากับไปลาใส่กันเถอะ ไปกันเลยค่ะ
เมื่อเวลาผ่านมาได้ไม่นาน ก็มีสิ่งที่จะทำให้ฝันของนางคาลิสโตสลายไปตลอดกาล นั่นก็คือเทพซุสมหาเทพแห่งท้องฟ้าจอมเจ้าชู้ก็ได้ไปสะดุดตากับความงามของนางเข้า จึงอยากได้มาเป็นชายา
นางคนนี้คือผู้ใดกัน ทำไมถึงงดงามขนาดนี้ พวกเจ้าพอจะรู้ไหม ข้าไม่รู้
นางมีชื่อว่าคาลิสโต นางเป็นบริวารร่วมล่าสัตว์กับอาร์เทมิสขอรับ เฮ้ย
ข้าอยากได้นางมาเป็นเมียน้อยของข้า แต่ถ้าข้าลงไปแบบนี้มีหวังนางหนีข้าเป็นแน่ ดังนั้นข้าต้องแปลงกายเป็นคนใกล้ตัวนางเพื่อไปหลอกเอานาง พวกเจ้าพอจะรู้ไหมว่าใคร
อาร์เทมิส
งั้นปะเรากลับบ้านกันเถอะ
ซุสได้แปลงกายเป็นอาร์เทมิสเพื่อเข้าไปหาคาลิสโต และเมื่อนางเผลอจึงแปลงกายกลับคืนร่างเดิม และเข้าไปขัดขืนนาง จนในที่สุดนางก็ต้องตกเป็นชายาของเทพซุส
นี่เจ้าทำอะไรอยู่หรือ
ข้าเต้น cover dance ลง TikTok อยู่อ่ะ เจ้าสนใจไหม
ได้สิ
โอเคเลยเอามาเต้นด้วยกัน
เจ้า เจ้า เจ้า
โอ้มีแฮงมีแฮง
ผ่านมาหลายเดือน คาลิสโตนางได้ตั้งครรภ์กับเทพซุส เนื่องจากเหตุการณ์ในครานั้น นางรู้ว่าตนมีความผิดจึงได้พยายามปกปิดเรื่องที่เกิดขึ้น เพื่อไม่ให้อาร์เทมิสรู้ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ความลับไม่มีในโลก
โอ๊ย ปวดหลังจังเลย
เออ
นี่เจ้า เป็นผู้ใดกันถึงกล้าที่จะผิดแม้กระทั่งคำสัญญาของตัวเจ้าเอง เจ้านี่มันแย่จริงๆ
นางคาริสโต คะ
นางเด็กนี่ชั่วจริง ดัดจริตนี่บ้านนะไม่ใช่ซอง
แกนี่มัน
ดอกร้อยเร่ง ออกจากบ้านหนูไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ชื่อจริงมันชอบกาลี
ขอบคุณนะคะที่เจ๊เรียกฉันว่าชมกะลี
ฉันนี่เกลียดที่หน้าแกมานานแล้ว ไม่ดูสถานะตัวเองเลยหรือไงว่าตัวเองอยู่ในสถานะอะไร
เจ๊ตบหน้าหนู หนูไม่ว่าอะไรแต่ที่เจ๊ไล่หนูจากบ้านนี่บ้านเจ๊เหรอ
ใช่นี่บ้านฉันเองออกไป
เมื่อครบอายุครรภ์นางได้คลอดบุตรชายมีนามว่าอาคัส และแล้วเทพีเฮราพระมเหสีจอมขี้หึงของซุสก็ได้ทราบเรื่อง นางจึงลงมาหาคาลิสโตด้วยความโกรธและเกลียดชัง
โอ้โอลูกอย่าร้องนะ เดี๋ยวซื้อมีโอให้กิน โอ้โอ โอ้ไม่ร้องอุ๊ยใครอ่ะ
นางคาลิสโตแกทำเสน่ห์ใส่หม่อมพรีของฉันใช่ไหม
เปล่านะคะ ฉันไม่ได้ทำหมอพี่ทำให้ฉันเพราะว่าความสวย
เฮ้ยแกมองกระจกตอนไหนว่าแกสวยยะ
ทุกบาท
กระจกแตกแล้วมั้งฉันขอสั่งแกห้ามยุ่งกับหม่อมพลีของฉันอีก
ทำไมหรอ
เต้คาลิโต คาลิโตฉันจะเอาเลือดหัวแกมาล้างเท้าฉัน นางบ้า นางสุวรรณมาลีนางสี่เหลี่ยมจัตุรัส ฉันขอสาปให้แกกลายเป็นหมี คิดจะมาเทียบรัศมีกับฉันต้องเจอแบบนี้ส่วนลูกของเจ้าโตขึ้นจะกลายเป็นนายพรานที่เก่งและหล่อมากแล้วมันก็จะตามฆ่าเจ้าทีหลัง น่ากลัว ตบแรงมากเลย
ทางด้านทารกน้อยอาคัสที่ถูกทอดทิ้งไว้กลางป่านั้นก็ได้รับการเลี้ยงดูจากเทพีไมอา ผู้เป็นพี่สาวคนโตของดาวลูกไก่อย่างดีจนโตเป็นหนุ่มและได้กลายมาเป็นพรานฝีมือฉกาจ
บ่ตายซ้อบ่มีสายสีได้กะบ่ดัง รูปบ่ลอสาวบ่เบิ่งเฮาอมพระมาเว้าสาวเจ้ากะบ่ฟัง
เฮ้ย ใครนะ
อะไรอ่ะ
อ๋อท่านแม่นี่เอง ท่านแม่มาทำอะไรที่นี่เนี่ยที่นี่อันตรายนะ
มาเดินเล่นแค่มาดูสัตว์ป่าบางตัว อ๋อเปล่า
อ๋องั้นเหรอ งั้นท่านแม่ก็รีบกลับบ้านล่ะเพราะที่นี่อันตรายมากจริง
ขอให้โชคดีล่าหมีได้ตัวใหญ่ๆนะลูกเอามาให้แม่ทำต้ม
ๆขอบคุณนะครับ
และแล้ววันที่เฮราเฝ้ารอก็มาถึง นางดลบันดาลให้อาคัสตามล่าแม่หมีคาลิสโตจนพบ เมื่อเจ้าหมีเห็นอาคัสก็นึกว่าเป็นลูกของตนจึงพยายามเข้าหา ส่วนอาคัสเองก็สัมผัสได้ถึงความเป็นมิตรของเจ้าหมีจึงเดินเข้าไปใกล้
ปืนมีลูกยิงบ่ถือบ่ตายซ้อมีสายเอาแขวนไว้กะบ่ดังไวโอลินนั้นกะมีสีสายเอาไปสีใส่ควายควายไหนมันสิฟัง
แต่แล้วอาคัสก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่าสัตว์ป่าดุร้ายไว้ใจไม่ได้ จึงหยิบปืนขึ้นมาและกำลังจะเหนี่ยวไก ขณะนั้นเองซุสได้มองลงมาจากสภาโอลิมปัสพอดี จึงได้ดลบันดาลให้แม่หมีคาลิสโตและอาคัสกลายเป็นดาวสองดวง
โลโล ข้าขอสาปให้คาลิโต กลายเป็นหมู่ดาวที่สวยงามบนท้องฟ้านามว่าดาวมีใหญ่ ส่วนอาคัสบุตรของข้า ข้าขอให้เจ้ากลายเป็นดาวอยู่เคียงข้างแม่ของเจ้า มีชื่อว่าดาวมีเล็กเด้อจ้ะ ในเมื่อสองคนนั้นไม่อยู่แล้ว งั้นข้ากับเจ้า
เทพีเฮราไม่พอใจที่ซุสให้สองแม่ลูกนั้นขึ้นไปเป็นดาวซ้ำยังอยู่คู่กันอีก นางได้เกิดความริษยาจึงเข้าไปพบเทพโพไซดอน เทพแห่งท้องทะเลผู้เป็นน้องของสามี
รังเกียจตามเข้ามา ของแต่ละชิ้นที่เจ้าถือแพงกว่าเงินเดือนข้าทั้งนั้น เสียงอะไรอ่ะ เจ้าได้ยินไหมมูมู โอเคงั้นแล้วไป ฮัลโหล
อยู่บ้านปะมีธุระอ่ะ
อยู่มีเรื่องอันใดหรือ
เปิดประตู
ลำจบ
ลำเสียง ถ้าเรียกลำเสียงไม่ถนัดเรียกคนสวยก็ได้ แกเป็นใคร
จับฉันหรือไม่
แกต้องการอะไร
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
ที่เล่นเป็นเด็กไปได้พวกคนแก่
เจ้าสิแก่
ทานโทษนะ เออเจ้ามาหาข้ามีเรื่องอันใดหรือ
เจ้าเห็นดาวสองแม่ลูกนั่นปะ
รู้อยู่ไหนวะ ไม่ เห็นเลยอ่ะ ลำเจียกก็เห็นไหม
ไม่เห็น
นั่นสิมันอยู่ไหนอ่ะ
นั่นนะ
อ๋อไหนวะ อ๋อเห็น ทำไมหรือ
ข้าไม่พอใจยิ่งนักที่พวกมันได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเจ้าช่วยข้าได้หรือไม่
ทำไมเจ้าต้องการเช่นนั้นล่ะ
เจ้า ข้าพวกมันมีความสุขอะ
ลำเจียกเจ้าคิดว่านางน่าสมเพชไหม
น่าสมเพชมาก
งั้นเราควร ตอบตกลงปัดๆไปช่วยนาง
ปัดปัดไปก็ดี
แล้วเจ้าว่าไงล่ะมูมู วีเจ้านี่ตามใจข้าตลอดเลย ก็ได้ข้าตอบตกลง
ขอบใจจ้ะแต่ที่หลังแขกมาให้นั่งเก้าอี้ได้ปะ
ก็เป็นแค่แขกว่าไม่ใช่คนสำคัญอะไรหรอก
จ้ะกินแพลงก์ต้มให้อร่อยนะบาย
ทานโทษนะโพไซดอนไม่ใช่ปลา
เห็นมีหางเหมือนกันอ่ะ
บ๊ายบาย
จ้ะ
ดาวบนท้องฟ้าเมื่อถึงเวลาจะค่อยๆเคลื่อนที่ลงมาพักผ่อนก่อนถึงรุ่งอรุณ แต่ดาวสองแม่ลูกนั้นไม่สามารถลงมาได้ จึงส่องแสงเจิดจ้าอยู่บนท้องฟ้าเป็นดาวค้างฟ้าณขอบฟ้าทิศเหนือแห่งนั้นตามความเชื่อกรีกโบราณ อ้างอิงเนื้อเรื่องจากหนังสือเสาดอกไม้กับนายกล้วยไข่
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงละครดาวชุดแรกของเราด้วยค่ะ โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆสำหรับการแสดง
พวกเราชั้นม.4/2 ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ